สักคันครับเล่นโฉม new ไปเลยอึดคุ้มทนและช่วงล่างดีปีกนกคู่ครับแอร์หลังมีให้แล้วคันนี้ได้สีดำราคาโคตรดีเลยคุณปี 20 เบาะดำคอนโซลดำสภาพดีๆเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2,000 โลเองอ่ะเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์นะครับนี่ เบาะดำคอนโซลดำแล้วแอร์หลังมีให้แล้วช่วงล่างปีกนกคู่แล้วนะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะผมพาพี่ๆเช็คให้ดูละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองผ่อน 7,000 กว่าบาทคุณได้สีดำปี 20 แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆใครสนใจอยู่รีวิวให้ละเอียดดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดย่านนี้ครับใครสนใจอัลติสมือ 2นะครับที่เพชรยนต์นะเติมสต็อกเรื่อยๆเลยช่วงนี้เข้ามาใหม่เยอะมากนะเข้ามาใหม่10กว่าคันครับใครรอตัวไฮบริดมีใครรอปี 19โฉม new มีนะครับหรือจะเป็นปี 20 ปี 21โฉม new แบบเนี้ยทั้ง 1.8 ทั้ง 1.6 มีให้ครบเลยนะใครสนใจก็ทักหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line @pek152 ต้องบอกนิดนึงนะคุณโทรเข้าเบอร์นี้คุณ add ไลน์เข้า ID ที่ผมแจ้งไว้ ผมตอบแชทเองผมรับสายเองให้คำปรึกษาด้านอัลติสกับพี่ๆนะครับผมคัดคัน tier หนึ่งในใจคันที่คุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้าของผมแน่นอนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะทักมาปรึกษากันได้และวันนี้ครับผมมีอัลติสอีกหนึ่งคันโฉม new ครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 10 ครับมาถ่ายให้ดูเลยใครสนใจอัลติสครับสีดำปี 20 เบาะดำคอนโซลดำไมล์แสนกลางๆแต่ราคาโคตรประหยัดครับราคาเพียงแค่ 469,000 เป็นไงราคานี้คุณได้ปี 20 นะรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งประวัติศูนย์ครับที่มาที่ไปชัดเจนนะรถสวยน่าใช้เลยเบาะดำคอนโซลดำภายนอกก็สีดำได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับโฉมนี้ TNGA โฉมแรกช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ double wishbone ครับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วแอร์หลังมีให้แล้วใน rate ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายฟรีดาวน์นะผ่อนประมาณ 7,800 7,900 ประมาณนี้ครับเป็นไงคุ้มไหมนะใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยผมรับประกันนะรถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเพราะคุณได้เป็นปี 20 ที่ราคาดีนะราคาแค่ 469 ผ่อนอยู่ 7,000 ไปปลายนะสนใจครับติดต่อหาผม 0659513374 Line @pek152 และที่สำคัญครับ ดอกเบี้ยเดี๋ยวผมหาให้เริ่มต้น 2% กว่าๆมีนะสำหรับ 4 ปีครับ 5 ปีก็ประมาณสัก 2 ปลายจนถึง 3 ต้นนะครับถ้าเป็น 7 ปีก็ 4.49 4.69 4.79 แล้วแต่ไฟแนนซ์นะครับรับประกันเลยว่าออกรถได้ทุกอาชีพครับขอเครดิตไม่เสียไม่ติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ทุกอาชีพครับสนใจติดต่อหาผมครับ 0659513374 มารับชมด้านหน้ากันดีกว่าด้านหน้าครับ ตัวกระจังหน้านะเป็นโครเมียม2เส้นครับโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะโฉมนี้น่าใช้ครับช่วงล่างนุ่มๆแล้วกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็ตรงนี้โคมไฟครับได้เป็น 1.6 รุ่นแรกเลยนะของ Altis ครับที่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วแต่ก่อน 1.6 จะได้เป็น multi-reflector นะหลอดไส้นะแล้วก็จะมีไฟ daylight ให้พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับรับประกันซื้อรถกับเพชรยนต์ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์และมีตรวจรถให้ครับ215 จุดโดยชิคตรวจเสร็จออกใบ cer ใบประเมินให้พี่ๆทุกคันครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับและที่สำคัญเลยยางครับคันนี้ยางคุ้มมากนะได้ยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone ปี 25 เป็นไงยางใหม่ไหมนะครับยาง Bridgestone นะยางเพิ่งแบบว่าเพิ่งเริ่มใช้เลยนะปี 25นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนนะคันนี้ครับล้อแม็ก16ครับดิสเบรก4ล้อครบถ้วนเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆเลยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับอันนี้คือแรกรับนะเขาเพิ่งล้างตะเกียล้างน้ำเปล่าเสร็จผมมาถ่ายให้พี่ๆรับชมเลยรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน body ด้านข้างนะครับยืนห่างออกมาสัก2 เมตร ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับรถสวยเลยนะได้ยางใหม่ Bridgestone นะปี 25นะครับทะเบียน 7067 เป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ไฟท้ายได้เป็นแบบ LED แล้วตรงนี้ครับโครเมียมเป็น texture ออกด้านๆแบบนี้ลากยาวซ้ายไปขวาเลยมาครับเปิดด้านท้ายให้ดูตัวล็อกเปิดแบบไฟฟ้าครับนะปี 20 ราคาโคตรประหยัดนะบอกเลยว่าต้องอยู่เพชรยนต์มานะ ปี 20 ราคา 469 นี่คันนี้คันแรกนะครับคันนี้เราได้มาราคาไม่แพงนะครับเราก็เลยขายนะเราไม่ได้ mark up อะไรเยอะเนาะไมล์160,000เองนะไมล์แสนกลางๆเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าปี 20 ครับ 469 เองคุณคุ้มค่านี่หัวน็อตด้านท้ายไม่มีรอยแกะขันไขขยับเป็นตะขาบฝุ่นนิดหน่อยนะนี่เอามือเช็ดออกนะครับนี่นะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับซีลซิลิโคนสปอนเพนอาร์ครับฝาท้ายภายในตรงนี้ด้านๆเดิมๆซีลเรียบๆครับรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับคุณได้รถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาครับ TNGA โฉมแรกช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ double wishbone แอร์หลังมีให้แล้วตะเข็บข้างเดิมๆเลย พยายามถ่ายให้ดูละเอียดนะเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองครับสนใจอัลติสมือ2สักคันนะครับไว้ใจผมได้นะขายมาน่าจะ400คันได้นะสำหรับอัลติสนะครับแล้วก็รีวิวมาเป็นพันคันแล้วครับคันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้เราบอกกันอยู่แล้วเนาะนี่นะล้อสำรองนะเลอะๆหน่อยเดี๋ยวทำความสะอาดให้อันนี้คือแลกรับนะยังไม่ได้ล้างภายในใดๆแต่โครงสร้างทางด้านหลังครับเดิมๆไม่มีรอยออกครับไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่อย่างแน่นอนการันตีนะว่าคันเนี้ยเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันครับที่ซื้อได้นะสนใจคันนี้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 0659513374 ครับ Line @pek152 นะครับบอดี้ฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อหลังครับนะสภาพดีเลยนะใครกำลังมองหานะครับ New Altis ครับจัดคันนี้ได้เลยปี 20 นะปี 20 เบาะดำคอนโซลดำภายนอกสีดำได้ยาง Bridgestone ปี 25 นะใน rate ราคาแค่ 469 อ่ะคุ้มเลยผ่อนประมาณ 7,800 7,900 ตลอดสัญญาถ้าคุณเครดิตดีนะได้ rate นี้อย่างแน่นอนมาครับมารับชมสำหรับภายในกันดีกว่านะเราดูภายนอกกันแล้วกุญแจรองรับ keyless นะครับแท็บเปิดเป็นแบบเซ็นเซอร์นะภายในครับนี่ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นะคันนี้เขาบอกว่า ให้วิ่งอีกประมาณ 7,000 กว่าโลอะนะเอาค่อยเอาเข้าศูนย์เท่ากับว่าคันเนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2,000 กว่าโลเองนะ 2,200 โลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาดังนั้นนะการ maintenance เขาก็ดูแลจากศูนย์ให้แล้วนะด้านข้างตรงนี้เป็นสีดำบุนุ่มหมดกระจกเป็นออโต้นะเบาะสภาพยังดีอยู่เลยคุณนะเบาะเป็นผิวสัมผัส soft touch นะครับนุ่มๆนะเป็นมีรูระบายอากาศแบบนี้เจอความร้อนก็เขาเรียกว่าคลายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับมาดูภายในนี่ภายในนะพวงมาลัย multifunction
เที่ยวที่ไปขึ้นดอยสามารถรับ
แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณดูนะนี่มีตรงนี้ด้วย
และตลอดเส้นทางยัง
นะสำหรับเขาเรียกว่า
นาง
ไมล์เนาะไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์ 160,000 นะไมล์แสนกลางนะครับไมล์ประมาณ160,000 แบบนี้
สักการะอีกด้วย คาดว่าจะใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการ
นะครับแล้วก็เนี่ยที่บอกไปอ่ะเขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน 167,800 ตอนนี้ 160,700เท่ากับว่าวิ่งสัก
ใส่บาตรพระสงฆ์ ลงมาจากบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
7,000 โลอ่ะนะ 7,000 หน่อยๆนะคุณค่อยเอาไปเข้าศูนย์ตามระยะตามรอบเขาได้นะพวกนี้รถหน่วยงานครับ
น้ำ เทพในช่วงบ่าย
เสียงดังแอร์เย็นตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธครับฟังเพลงผ่าน
ซึ่งอีก
YouTube Music Spotify อะไรต่างๆได้ครับในส่วนของแอร์ครับสามารถปรับเป็นดิจิตอล auto ได้กด auto ปุ๊บตรงนี้ก็จะวิ่งตามนะทำให้ ในรถอะอุณหภูมิเป็น 19.5 ให้เร็วที่สุดนะครับตรงนี้เปิดปิดแอร์หลังครับมีไล่ฝ้าอะไรตรงนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วน่าใช้ครับผมบอกเลยนะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับตรงนี้มีที่ใส่ของกระจุกกระจิก push start เรียบร้อยเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ครับ7 speed นะครับ change แบบตรงๆแบบนี้แล้วก็เนี่ยนะมีแบบ shift เนาะบวกลบเป็น feel manual ได้กุญแจครับ keyless เรียบร้อยแบบนี้กดค้างเปิดท้ายได้นะแอร์แบ็กล่ะมีคู่หน้ามีเสา A มีเข่าคนขับนะครับแอร์แบ็กข้างหน้าก็5นะข้างหลังอีก2นะครับตรงนี้เป็นบุนุ่มหมดแล้ว น่าใช้ครับแอร์แบ็กก็7ใบแล้วคุณดูนี่นะเบาะด้านข้างคนขับครับแน่นๆตึงๆไมล์ประมาณ160,000ครับปี20นะปี20ไมล์160,000ก็เฉลี่ยใช้งานปีละสัก30,000โล ปีละ30,000ก็เดือนละ2,000กว่าโลอะนะครับเดือนละ2,000กว่าโลถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ถือว่าเป็นการใช้งานปกตินะครับแต่คุณดูสภาพเขาดิเนี่ยเจ้าของดูแลรักษาดีครับสภาพกริบมากเลยเบาะข้างครับ แน่นๆตึงๆแบบนี้เบาะหลังนะไม่ใช่เบาะข้างขออภัยนะครับรองรับครับ คาร์ซีทเด็กนะ นี่นะครับคาร์ซีทเด็กได้2อันแต่เบาะสภาพดีนี่คือแลกรับนะ ผมเข้าไปดูภายในดีกว่า นี่อะมองไปด้านหน้าครับเบาะดำคอนโซลดำด้านบนครับพรมสักหลาดไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของได้นะครับแอร์หลังมีให้แล้วนะเราสามารถปรับแรงลมได้จากตรงนี้นะครับ นี่รถสวยเลยนะมีแอร์หลังแอร์แบ็กหลังก็มีช่วงล่างปีกนกคู่ครับคุณขับนุ่มๆนะรถสวยน่าใช้ครับ TNGA โฉมแรกใครต้องการความอึดคุ้มทนนะครับคุณมาจัดอัลติสได้เลยนะข้างหลังก็นั่งโปร่งๆนะโปร่งๆพื้นที่ขาเหลือเยอะนะครับนั่งสบายครับและที่สำคัญนะคันนี้ผมการันตีเลยว่าคุณได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน New Altis ครับปี 20 ไมล์แสนกลางๆราคาเพียงแค่469 เอง 469,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 ไปปลายตลอดสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับทั่วไทยสนใจคันนี้ครับไม่อยากให้พี่พลาดกันนะจองเสร็จปุ๊บผมแจ้งตรวจรถเลยตรวจรถเสร็จมีไฟแนนซ์ไปเซ็นผ่านคุณมารับรถนะครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับสนใจอัลติสมือ2สักคันนะครับเพชรยนต์นะเป็นตัวเลือกที่ดีแน่นอนนะครับแล้วผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายครับเดี๋ยวผมคัดให้คันไหนคุ้มค่าคุ้มราคา tier หนึ่งในใจเราบอกกันอยู่แล้วนะครับไม่ให้ลูกค้าผมซื้อคันไหนไปแล้วมันผิดหวังแน่นอนนะการันตีครับขายอัลติสมาแล้ว400กว่าคันได้นะแล้วก็รีวิวมาแล้วหลักพันคันนะครับดูแป๊บเดียวรู้แล้วว่าคันไหนเดิมไม่เดิมคันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับสนใจทักมาปรึกษากันได้นะครับโทรหาส่วนกลางเขา random sales ให้คุณนะแต่ถ้าคุณโทรเบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างผมรับสายเองผมตอบแชทเองให้คำปรึกษาด้านอัลติสได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนมาดูด้านข้างครับเลอะๆนิดนึงนะครับมีคราบดินแดงอะไรเงี้ยนิดนึงนะฝุ่นนะครับเดี๋ยวสปารถทำความสะอาดให้ นะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับสปอตเมนอาร์คด้านข้างมาดูกันนี่ ครับมีคราบฝุ่นนิดหน่อยนะแต่สีด้านเดิมนะครับสีเดิมๆไม่ตัวพวกเขาเรียกตะเข็บข้างนะสปอตเมนอาร์คข้างนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊ะ หลังโค้งหลังคาครับไม่มีรอยบุบใดๆนะครับแสงและเงานะตกกระทบนะไม่มีรอยบุบใดๆสภาพดีเลยนะพวกนี้เป็นรถประจำตำแหน่งครับเขาเช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้วใบประวัติศูนย์ก็ห้อยอยู่แบบนี้นะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนี่ตะเข็บข้างนะเดิมทุกจุดนะครับรอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบคันนี้ตรวจรถมายังไงก็5ดาวเต็มอ่ะผมการันตีนะตรวจมายังไงก็5ดาวเต็มนะสภาพดีสภาพเดิมครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุหนักครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับโอนได้จริง 100% นะครับเป็นรถหน่วยงานนะพวกนี้รถหน่วยงานมือเดียวนะครับรถหน่วยงานมือเดียวหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะข้อดีของเขาแล้วคุณดูภายในดินะสภาพดีนะปี 20 ครับ469 ได้สีดำหายากนะครับนี่รอยหนีบชุบเบาะสีสปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปนะครับคันนี้ได้ไปคุ้มนะผมบอกเลยราคา rate นี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆมาแล้วมันมักจะไปไวนะครับมาแล้วมันมักจะไปไวดังนั้นนะพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอัลติสมือ2นะรีบทักมาเดี๋ยวผมส่งคันที่คุ้มๆให้พี่ๆเลือกกันนะครับหัวน็อตด้านข้างครับมีคราบฝุ่นอันนี้แดงๆนี่เป็นคราบฝุ่นนะฝุ่นดินแดงอ่ะเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนี่นะครับเช็ดให้ดูนี่นะอ่ะไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับเดี๋ยวสปารถก็เหมือนใหม่แล้วนี่ปี 20 ของแท้ของเดิมแผ่นเพลทครับ นี่สปอตเมนอาร์ข้าง นะอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่ครับเขาแค่ล้างน้ำเปล่านะเขาไม่ได้ดึงขอบยางอะไรมาล้างเนาะเขาล้างแค่ภายนอกนะครับเพื่อนะเอามาถ่ายรูปนะว่าแรกรับเป็นยังไง คันนี้อีกหนึ่งคันครับที่การันตีครับว่าเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนมาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นะตัวห้องเครื่องครับนี่ด้านหน้านะครับอันนี้สตาร์ทรถอยู่นะเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีครับ4สูบ Dual VVTi นะครับ4สูบ Dual VVTi ครับเครื่องนี้อึดคุ้มทนนะก็มันแทนง่ายๆนะครับเรื่องของรองรับน้ำมันก็ E10 E85 91 95 ครบเลยนะครับมาดูด้านข้างกันนี่ไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับสีด้านๆแบบนี้เดิมแน่นอนนะสังเกตนะถ้าตรงนี้มันเงาแวบอ่ะมันน่าจะทำมาอันนี้เดิมเลยกระโหลกข้างไฟหน้าของแท้ของเดิมครับหัวน็อตซอกแก้มเดิมๆนะครับตรงนี้ซีลซิลิโคนเรียบๆรูระบายอากาศตรงๆไม่มีเคาะไม่มีโป๊ะไม่มีทำใหม่สีข้างในด้านๆเดิมๆครับสติ๊กเกอร์คำเตือนมกอยู่ครบเลยตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับฝากระโปรงหน้าของแท้ของเดิม 100% นะเบ้าโช้คเดิมๆไม่มีรอยเขาเรียกว่างัดแงะแกะเกาเลอะๆนิดนึงนะครับมันเพิ่งเข้าใหม่แต่สภาพเดิมดีนะไฟหน้าไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับหัวน็อตด้านฝั่งนี้คมๆครบๆครับใครสนใจนะครับอัลติสครับโฉม new คันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆไม่ผิดหวังเพราะอะไรราคาดีนะครับคันนี้ราคาดีผมการันตีครับราคาเพียงแค่ 469,000 แต่คุณได้ new Altis แบบปี 20 ไปเลยนะครับได้ปี 20 ใน rate ราคานี้คุ้มทุกบาททุกสตางค์นะผมการันตีครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 ไปปลายๆนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เดี๋ยวหาให้นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับหา New Altis สักคันให้คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะเบาะดำคอนโซลดำไมล์แสนกลางประวัติศูนย์ครบๆครับเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2,000 กว่าโลนะผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาท สนใจคันนี้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ครับ 0659513374 Line @pek152 นะครับย้ำนะโทรเบอร์นี้ add ไลน์ ID นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเองนะครับคัดคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาให้พี่ๆอย่างแน่นอนก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ